เป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ฆาตกร The Houndmaster นะครับ ก็ถูก kill switch หรือว่าถูกปิดในโหมดกิจกรรม ไม่สามารถเล่นได้ แต่ว่าในโหมดปกตินะครับ ก็ยังเล่นได้อยู่ เนื่องมาจากว่าตัวนี้นะครับ มันไปมีบั๊กหนึ่งเกิดขึ้นครับ โดยคลิปนี้เนี่ยก็ตัดมาจาก live stream สดของผมนะครับ ซึ่งจะเป็นการพาไปดูต้นเหตุที่ทำให้ตัวนี้นะครับ ถูก kill switch ลง ก็ต้นเหตุนะครับ ก็เป็นลำๆครับ อันนั้นต้นเห็ด แต่กินเยอะไม่ดีครับ เพราะว่าเห็ดเนี่ยทำให้อยู่คนเดียว เพราะว่าเห็ดเกิดจากความเหงาครับ
Smell that fish and swine?
ไม่ได้กินครับพอดีเป็นภูมิแพ้ครับ
There be filthy rats out and about.
แพ้ใจ เธอ
Find me a rat.
เจอไหมลูก ความจริงหมาปิดเครื่องอะนะ
Come!
เฮ้ย ลุงบิน
Now.
ไอ้เหี้ยอย่าง ลีออน
Now!
สวย
Look at you. Extra bones for you. So.
ทำไมบอ
<laughs> Yeah, boy.
ง้างไม่ได้ว่ะ ว่ามันเลิกปั่นละ สปิน กัด
Good work. Extra chum for you after.
โอ้ อันนี้เผาขนไปนิดนึง อ่าฮ่าไปไหนลูก กูเลงมั่วคือแบบมันไปเลยอ่ะ กัด เฉียดเองลูกเอ้ย มีคนปั่นป่ะ
Find me a rat.
ข้างบน ชัดเจนเลยไอ้สัตว์ ป๊อปไม่มีด้วย มีแต่ล็อกอะ We will lock you เย่ โอเค เดี๋ยวไม้ฟรีหนึ่งแผ่น น่าจะอีกหนึ่งแผ่นเนี่ย นี่เนี่ย คือมันทำแบบเล่นเหมือน Huntress ได้นะเว้ย
Loyal one, aren't
แต่เป็น Huntress ที่ต้องพึ่ง AI หน่อยอะ นี่เนี่ย
Look,
แต่ถามว่าถึงขั้นเท Huntress ไหม
you're the best.
ก็ไม่ ไป ข้างบนไป โอ้โห ลุงแม่งปั่นเพลินเลยว่ะ ตายยากปะ พังก่อน เข้าที่ระวังไป เฉียด เข้าที่
Target neutralized.
กัด เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ นี่นะ
You are a worthy companion, aren't
ไม่รู้ว่าเก็บ stack เซเว่ไปก่อน สวย ไม่ทำมาตั้งแต่แรกอะพี่ น่าจะมีคนไปช่วยนี่นะแต่ไวแล้ว
Stop your whining.
ไม่มีเหรอวะ แพงปะ ตอนเนี้ยเราคุม2ฮุกได้เลย ถึงแม้จะ2ฮุกนะครับ แต่ผมก็ไม่สนใจนะ กูน่าจะแขวนเสาขาวแล้วช็อตไปกี้เนี่ย
Fine.
เฮ้ย กูเจอ นี่แน่ ท่าเนี่ยเล่นได้เว้ยแต่มันเล่นยาก คือเราต้องอยู่บนทางหมาผาดหมา
Enough theatrics.
ไอสัตว์กัดผิดคนด้วย ไม้บอ ล่าแบบรวดเร็วมากเลยทุกคน <coughs> เดี๋ยวจะมาช่วยเพื่อน แต่เราแขวนเสาขาวก่อนครับ ติดอะไรลูก งั้นแม่ไปก่อนเด้อ <sighs> ไม่มี มันคาบได้ด้วยวะ คาบผู้ชายนะแต่ถ้าขาดเนี่ยผู้หญิงเย่ พูดทำไมก่อน ใช่ไหม เข้าที่
You are a worthy companion, aren't
รีบแล้วเรา ไม่เป็นไรคือช็อตเมื่อกี้เนี่ยกะว่าถ้าเขาไปพับนะ จะใช้ไอ้เนี่ย อ้าวสรุปแขวนแล้วเขายังวะ ถ้ายังไม่แขวนแล้วเขอแขวนอย่างนี้คือกูหน้าไหม้นะ คือกะว่าไอ้ช็อตเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครไม่พับอ่ะเราจะส่งหมาไปกัดเป็นการล่อไม้ก่อน นี่นะ ไม่เนียนนะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเหี้ยเมากูเมาเลยสัตว์ เฮ้ยเหี้ย ทุกคน ไอสัตว์เจอบั๊ก ไอเหี้ยวิ่งโคตรไวเลย จ้าเอ๋ เฮ้ย ลองใหม่ดิ บั๊กหรือไม่บั๊กเลยฮัลโหล ไอ้เหี้ยบั๊ก
I think we did a pretty good job so far.
เฮ้ยปั่นเลยปั่นเลยไอ้สัตว์ปั่นเลย ปั่นปั่นปั่นเร็วๆ ปั่น เร็ว แก้ได้เลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันบั๊กแบบไอ้นี่มากไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ super speed ที่เหี้ยเลย มาออกเร็ว ไปออกเร็ว ไอ้เชี่ยแม่งยังกับเปิดโปรวิ่งไอ้สัตว์ โอ้โหเฮีย แล้ว quest ไม่เสร็จด้วยไอ้สัตว์ เออนั่นแหละคือไม่อยากเอาเปรียบเอาอันนี้พูดตรงๆเลย สำหรับคลิปการพาไปดูบั๊กของ Houndmaster ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าบั๊กนี้นะครับผมเจอโดยบังเอิญแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาไปเล่นหรือว่าจะเอาไป เพื่อใช้ในการเอาเปรียบคนอื่นนะครับ เพียงแต่ผมเจอโดยบังเอิญ ซึ่งความบังเอิญเนี่ยก็เกิดมาจากความมือบอนครับ ก็คือ ตอนที่ผมนะครับสั่งให้หมาเนี่ยวิ่งไปตรงเครื่อง ผมเนี่ยก็ทำการเสก snowman ขึ้นมา แล้วพอผมนะครับอยู่ในตัว snowman เนี่ย พอกดออกปุ๊บ ตัวผมนะครับก็จะวิ่งไวขึ้น เทียบเท่ากับตอนที่เรานะครับ วิ่งไปตามทางของหมาเลย เพียงแต่ว่า พอทางหมาหายนะครับ speed ที่ว่าเนี่ยดันไม่หาย ซึ่งพอไม่หายเนี่ยเรานะครับก็จะติดวิ่งไวไปตลอดเกมเลยครับ โดยผมเนี่ยก็พยายามหาวิธีแก้ แต่มันก็แก้ไม่หายครับ จนผมเนี่ยต้องปล่อย sur ที่เหลือที่ยังอยู่ในเกมนะครับ ให้รอดออกประตูไป และนับว่าเกมนั้นนะครับเป็นโมฆะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาเรียกโมครับ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ แล้วก็ add ID LINE มาคุยกันได้นะครับ <laughs> จะบ้าเหรอ